สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารเช้าง่ายๆกันค่ะเป็นอาหารเช้าที่ขึ้นชื่อนะคะสำหรับจังหวัดอุดรธานีนะคะนั่นก็คือเมนูไข่กระทะค่ะไปดูส่วนผสมนะคะมีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีต้นหอมซอยค่ะซอสถั่วเหลืองน้ำมันพืชพริกไทยป่น ไข่2ฟองนะคะ กุนเชียงทอดหั่นเต๋า หมูยอค่ะ ตามด้วยหมูสับนะคะต้มสุกแล้วค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ใส่น้ำมันนะคะลงในกระทะ สำหรับไข่กระทะนะคะที่มาของชื่อนี้ก็คือการเสิร์ฟพร้อมกับกระทะเหล็กแบบนี้นะคะ ใช้น้ำมันไม่มากนะคะเพราะว่าเราจะต้อง ใส่ไข่ลงไปรวมทั้งเครื่องปรุงต่างๆนะคะเสิร์ฟพร้อมกระทะนี้เลยเพราะฉะนั้นน้ำมันที่ใช้นะคะก็จะต้องใส่ไม่มากค่ะ เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนสักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยหมูยอนะคะที่เราหั่นไว้แล้ว กุนเชียงทอดค่ะ หมูสับนะคะ ต้นหอมซอยค่ะ ทีนี้ไข่ก็เริ่มสุกดีแล้วเดี๋ยวเราจะหรี่ไฟนิดนึงนะคะ ซอสถั่วเหลืองนะคะเหยาะไปด้านบนแบบนี้ และสุดท้ายค่ะพริกไทยป่น ปิดแก๊สแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเมนูง่ายๆสำหรับอาหารเช้ามื้อนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูง่ายๆมื้อเช้านะคะถ้าคุณผู้ชมนะคะมีโอกาสได้ไปจังหวัดอุดรธานีก็อย่าลืมสั่งทานดูนะคะสำหรับเมนูไข่กระทะวันนี้ก็ ขอให้รับประทานอย่างอร่อยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ